โมไหนดีนะ ก็เออเดี๋ยวผมเปิดคอมเมนต์ไว้ให้คอมเมนต์นะครับ คลิปนี้ โอเคสำหรับใครที่อยากดูภาคซูเปอร์คิงก็ดูปุ่มตัวไอด้านบนนี้ได้นะครับ แล้วก็วันนี้มีของมาโมนะครับ ของใหม่นะ ต้องไปดูคลิปที่แล้วก่อนนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็น Genesis นะครับ ไอดินพูดชื่อเต็มซิว่าชื่ออะไร อันนี้ชื่อว่าเอ็ด Dragon
เรกาเลียเจเนซิสไง
Regalia Genesis นะครับ โอเคก็ตอนนี้นะครับที่เขาให้โมมา ที่เขาให้โมมาจะเป็นเหล็กอีกิทเป็นไดเวอร์หยาด
อ่าเป็นเหล็ก เป็นเหล็ก
เหล็กอควา
ไม่ใช่เป็นเหล็กตัว
นี่แล้วก็อันนี้นะครับอืม
เหล็กตัวยูอ่ะเออ
Genesis ที่เขาให้มา ก็จะมีอันนี้เป็นเหล็กเจ็ดแล้วก็ให้ Flame Turn แล้วก็ไดเวอร์ เป็น Ultimate Reboot นะครับน่าจะใช่ Ultimate Reboot นะครับ ก็มาดูหยาดหยาดก็คืออันนี้ของ เอส บี นะ ซึ่งมันหมุนได้นะคะ ที่ผมเจอโมมานะคะก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาดีกว่านะคะ ว่าจะโมไหนดีนะ เดี๋ยวผมมีโมมาให้เลือกหรือว่าถ้า อ่าถ้าใครคิดไม่ออกผมมีโมมาให้เลือก แต่ถ้าใครคิดออกแล้วก็ใครคิดออกแล้วก็รีบคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นวอคิลี่นะครับ เอามาดูโมที่ผมเตรียมมาให้ดีกว่า โอเคจำให้ดีนะทุกคน อันนี้คือ S Dragon แล้วก็ Genesis Hashtag J ถ้าจะให้คอมโบ Genesis ก็ Hashtag J อันนี้ก็จะเป็น Hashtag D นะครับ ก็อันนี้คอมโบของ Genesis ก็จะมีลองกินูสของเก๋อ่า
ไม่
Hunter ของแท้ อันนี้เป็นไดเวอร์ของมาสามหัวสีพิเศษ
ไม่อันเนี้ย อันเนี้ยควรเป็นของอันนี้แล้วก็อันเนี้ยควรเป็นอันหยาดนะ
ใช่ ก็มีเดททอยนะครับ มีของ Hades ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ เป็นจะเป็น Dash นี่เป็นของอะคิลิสนะครับ แล้วก็มีอืมอะไรไม่รู้จำไม่ได้
อ๋อ
Ultimate Reboot อันนี้ก็คือของแท้ของ
อัลติเมท
จี ที World X แล้วก็ Excalibur ของแท้อืมสามอันนี้นะครับ จี ที World X Excalibur ของแท้แล้วก็ X อะไรนะ Ultimate Reboot นะครับ จะเป็นของ S Dragon นะครับ แล้วก็มีหยาดให้เลือกสี่อย่างนะครับ แล้วก็เอาอย่างอื่นก็ได้นะ พูดอย่างอื่นก็ได้นะครับ ผมมีเยอะนะฮะ
เอาอันไหนดี
โอเค อันไหนดีนะ แล้วก็มีเหล็กให้เลือกนะฮะ นี่เป็นเหล็กเหล็กเดิม เหล็กเดิมมีอีกิสกับอันนี้นะครับ
เอาเหล็กอันนี้ก็ได้อ่ะ
จี ที Valkyrie Longinus Achilles หรือว่าเหล็กอื่นๆก็ได้นะ เหล็กศูนย์ก็ได้อะไร
ขอเหล็กนี้
นะครับอ่ะเดี๋ยวผม ให้ดูก่อน นี่มีเหล็ก double อะไรนะ double O แล้วก็มีอันนี้มาเพิ่มนะฮะเหล็กสองแล้วก็มีเฟรมใส่เลือกเฟรมได้นะครับ
นี่
นี้เข้าไหมเออเอามาดูกัน แล้วก็มีนี่นะคะ ให้โมมาเพิ่มนะ โอเค ชิ้นส่วนก็มีแค่นี้นะครับ driver นี่ อันนี้ของ Genesis
เฮ้
นะครับ เอ้ยอันนี้ของ Genesis ถูกแล้ว driver อันนี้นะคะ ให้เลือกว่าจะเอาอันไหนมาโม หรือว่าอันอื่นก็ได้นะ อันอื่นก็ได้นะครับ นี่ก็คือของ
อ้าวอันนี้
S Dragon นะครับ นี่ S Dragon Genesis อันนี้นะ อย่างนี้นะภาค จี ที นะครับ มีเหล็ก อ่า อันนี้ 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 อันนี้นะ มีเหล็กสองเพิ่มแล้วก็เป็นเหล็กแปดเฟรม
F
เฟรม F ใช่ไหม เฟรม เฟรม F ถูกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แล้วครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ